ปาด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 ค่าตั๋วปีหน้า จองตอนนี้700-800อย่างลูกสาวว่า ฝรั่งว่าปะโทคนละครึ่งของค้อนนะ Ticket good go for volgende jaar wat denk je <laughs> สามีบอกว่าซื้อให้เธอกับลูกได้ แต่ฉันน่ะ book ไม่ได้ มันต้องเอาตามงานพะนะ ยังไม่ถึงเวลาลาได้ล่วงหน้าขนาดนั้นพะนะ
Moet ik alleen gaan met Maxime? Jij moet werken misschien, hè? Je mag niet gaan.
โอ้ย
Een probleem voor ons.
<laughs> มานั่งสวีทอยู่ตรงนี้นะพี่น้องคะโอ้ยบรรยากาศสดชื่น มาเดินอยู่ อย่างที่ลูกสาวพูดจริงๆนั่นน่ะอ่ะมันจะอยู่อย่างนี้ไปจนถึงปีหน้าไหมพี่น้อง มองดูตั๋วกันซิว่าปีหน้าทำไมมันถูกถูกทุกสายการบินเลยว้ายลงมาเหมือนเดิมนะ
Gaan wij zelf diensten?
ปีนี้ใช้เงินเยอะแล้วปีหน้าจะเอาเงินไหนไปเมืองไทยฮะ Deze jaar zoveel betalen volgend jaar geen cent แม่มันเนี้ย
Je moet sparen, je moet geven.
โอเค กินข้าวกับไข่ฮะ Eten alleen let met chili ฮะ Die neem from Thailand voor เซฟ เจนเซนจ้ะ
Ja, dat is goed voor jou.
นาไทยแลนด์ เขาบอกเธอไปคนเดียวได้ว่าสั้นอุ้ยตั๋วถูกๆเธอไปคนเดียวได้ แต่ฉันนี่สิว่าสั้น ไอ้คอยดูเนาะต้องดูจนถึงปีใหม่นะคะ ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไงพี่น้อง เบิ่งตั๋วกันดูถ้า book ได้ตอนนี้เนี่ยแต่ทีเนี้ยต้องมาวัดกับการงานด้วยเนาะตารางงานนะคะแล้วก็มาคิดถึงฝรั่งน้อย ถ้าไปกับแม่ก่อน ปีนี้เห็นได้ชัดแล้วเขาไม่ได้สนุกนะคะโอ้ยเฮ้ยกลุ้มใจดี ซื้อตั๋วกลับบ้านเฮาเถอะนะ ปีหน้า <laughs> พี่น้องคะโอ้ยวันละก็ไป สงสารฝรั่งพี่น้อง